มีประเด็นล่าสุดไม่รู้คุณโทนี่ไปพูดชมคุณพิมรี่พายอะไรแล้วทำให้คุณพิมรี่พายเดือดร้อนนะครับ คุณพิมรี่พายก็จะไปโกรธคุณทักษิณกันเลยนะ คุณต้องดีใจ ที่คนระดับนี้ยังพูดถึงคุณ ยังชื่นชมคุณนะ มันเป็นบวกครับไม่ได้เป็นโทษ นะครับ อย่าไปด่าคุณทักษิณนะ ครับคุณต้องดีใจและเก็บไว้เลยว่าครั้งหนึ่งนะครับ คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยที่อยู่ครบเทอมคนแรกของประเทศไทยนะที่อยู่ครบเทอมนะ แล้วเป็นคนที่มีประชาชนรักมากที่สุด แล้ววันนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตแม้ตั้งจะเป็นนักรบเร่ร่อนอยู่ทั่วโลกเนี่ยเขาไปประกอบธุรกิจอยู่อเมริกาไปทำอะไรอยู่ดูไบอะไรเนี่ย เขาดังระดับโลกเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วแต่เขายังรู้จักคุณที่อยู่เมืองไทยเนี่ยโอ้โหสุดยอด มันคือสุดยอดแล้ว เก็บมันไว้เถอะ ในชีวิตหนึ่งมีคุณทักษิณจะพูดถึงคนธรรมดาไม่กี่คนหรอกครับ นะคุณทักษิณจะพูดถึงคนธรรมดาไม่กี่คนหรอกครับ ดังนั้นต้องภูมิใจ นะครับ เขา โลกคุณทักษิณเนี่ยจะรู้จักนักธุรกิจชีคอาหรับ นายกรัฐมนตรีประเทศนั้นประเทศนี้นักธุรกิจประเทศนั้นนี้ เขาจะรู้จักคนนั้นแต่เขามารู้จักชาวบ้านบ้านเนี่ยแล้วเขาจำชื่อใครได้สักคนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงโคตรมีบุญเลยกูบอกให้นะ มึงโคตรมีบุญเลย จะบอกให้นั้นผมบอกเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะผมยินดีกับคุณครับ ที่คุณทักษิณพูดถึงคุณนะ แค่นั้นเอง ต้องแยกนะครับ ผมไม่ได้ชอบคุณทักษิณ นะครับ บางเรื่องผมก็ชอบบางเรื่องผมก็ไม่ชอบ ผมไม่ได้เป็นสาวกคุณทักษิณ การที่ผมชื่นชมคุณทักษิณ มันก็มีเหตุให้ชื่นชม ผมไม่ได้เลียคุณทักษิณ เดี๋ยวแม่งเอากูไปแล้วไอ้มาร์คแม่งเลียนู่นเลียนี่ ใครดีผมก็ดีพูดในเรื่องมุมดีเขา ส่วนเรื่องแย่เขาผมก็ไม่ได้ลืมนะ นั้นผมบอกเลยว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาดังระดับโลกอันนี้มันเรื่องจริง ผมไม่ได้เลียมันคือความจริง นะครับ มันคือความจริง ดังนั้นเมื่อเขาดังระดับโลกแล้วเขาพูดถึงใครเนี่ยโอ้โหแสดงคุณต้องดังจริง ต้องมีเหตุให้เขาพูดถึง อยู่ดีคุณทักษิณจะไม่มาพูดชื่อใครขึ้นมาลอยๆ โดยไร้สาระไม่เป็นไปไม่ได้ เขายิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะมานั่งสนใจรากหญ้า ใช่ไหมครับ ผมรู้ว่าถ้าเกิดเขาพูดถึงผมผมจะดีใจมากด้วย ด่าผมผมยังไม่กลัวเลย <laughs> แล้วคุณทักษิณด่าผมไอ้เหี้ยมาร์คมึงด่ากูแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรมันเรื่องจริงนี่ใช่ไหม คนเรานะถ้าไม่มีแผล จะไม่กลัวอะไรเลยเหมือนผมเนี่ย ผมไม่เห็นกลัวเหี้ยอะไรเลยเพราะกูไม่มีแผลไง <laughs> ถ้าผมมีแผลคุณคิดว่าผมจะได้นั่งอยู่อย่างนี้ไหมมันก็คงเล่นผมไปแล้วใช่ไหมครับ นะครับ ผม ไม่มีแผลผมไม่เคยมีประวัติค้ายาค้าของเถื่อน ใช่ไหมครับผมไม่เคยโกงก้างผมไม่เคยรับเหมายัดใต้โต๊ะอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่กลัวเพราะในเมื่อเราไม่เคยทำอะไรผิดเนี่ย จริงไหมครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนใครจะด่าก็ช่างแม่งใครจะพูดอะไร ก็จบไปแค่นั้นเอง แต่ผมมั่นใจว่าชีวิตนี้ ด้วยวัยที่ชีวิตที่เหลืออยู่มันน้อยกว่าชีวิตที่ใช้ไปแล้วครับ ผมจะขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ สร้างสมคุณงามความดี ผมยอมเสียทุกอย่างแต่ผมจะไม่ยอมเสีย เกียรติยศในความเป็นมาร์คพิบูลครับ มันคือมรดกที่ผมจะมอบให้ลูกหลาน วันหนึ่งลูกหลานผมโอ้ยปู่ของผมเนี่ยรู้ว่ามาร์คพิบูล คุณว่ามันมีค่าไหมมันยิ่งใหญ่ไหมคุณไม่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ วันนี้นายกตู่ มอบมรดกไว้ให้ลูกหลานแล้ว เป็นนายกที่เฟ้อฟ้าที่สุดในโลก เป็นนายกที่บ้าอำนาจที่สุดในโลกเป็นนายกที่ตบัดสัตว์ ทรยศ ประชาชนเอาไหมมรดกแบบนี้ จริงไหม อันนี้คือความน่ากลัวนะสิ่งที่นายกตู่จะมอบให้ลูกหลานโอเคเงินทองคุณมอบให้ลูกหลานไปแล้ว คุณมีเงินลูกหลานคุณก็ใช้มันหมด แต่ท้ายสุดมันเปลี่ยนมือก็ไปเป็นของลูกเป็นของหลานเป็นของอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ แต่คำว่าจันโอชาเนี่ย ผมว่าลูกหลานคุณอาจจะ ไม่ใช้นามสกุลนี้ละ อาจจะไปใช้นามสกุลผัวหมด เพราะนามสกุลนี้พอคนพูดถึงปุ๊บ โอ้โหเฮียอ๋อเป็นอะไรกับ นายกประยุทธ์ เป็นเหลนโอ้โหสมัยท่านประยุทธ์เป็นนายกในแม่งบริหารประเทศชิบหายไว้ปวงหมด ใช่ไหม หนี้สินเยอะที่สุดเลยโดนด่าเยอะที่สุดเลยอะไรโอ้โหเป็นไงครับมรดกแบบนี้แหละครับที่คุณจะมอบ ให้ลูกหลานนะครับผมไม่เอานะครับ วันนี้ผมถูกนายกแจ้งความดำเนินคดี เอาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเย็ดแม่ได้สู้คดีกับนายกหน่อยวะ กูขอสู้คดีกับนายกหน่อยแล้วกัน ให้มันรู้ไปว่า วันหนึ่งกูโดนนายกแจ้งความดำเนินคดีก็ไม่เป็นไร แสดงกูก็เจ๋งอ่ะ วันไหนคดีขึ้นสู่ศาลน่ะกูไลฟ์สดแม่งหน้าศาลเลยเนี่ยวันนี้ผมถูกดำเนินคดี โดยนายกรัฐมนตรี กูเล่นแม่งแบบนี้อยู่แล้ว แต่กูจะไป ไม่ยอมคุกเข่าเข้าไปหามึงแน่ นะกูยอม แต่ถ้ากูคุกเข่าไปอ้อนวอนกูไม่เอากูจะสู้ ใช่ไหมโอ้ยมึงเป็นนายกไอ้เหี้ย มึงบริหารประเทศไม่ดีให้กูชมได้ไงกูก็ด่าดิงั้นกูจะด่าหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น เล่นกับใครไม่เล่นหัวแล้วกูยอมตายแต่กูไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี กูคือมาร์คพิทบูลนะเว้ย ผมยอมรับผมเป็นคนกวนตีนผมเป็นคนที่คิดอะไรแม่งแบบหลุดโลก วันนี้งานนี้ผมบอกนายกเสียมวยให้ผมอะ สมัยก่อนผมแม่งไม่ได้มีใครรู้จักเลย อยู่ดีมีทหารมาเชิญไปนั่นก็เลยดังเลยนี่ <laughs> เห็นไหม คุณลองคิดดูดิครับวันนี้ขนาดคสช.มีอำนาจใหญ่ล้นบ้านล้นเมืองเนี่ย ยังให้ความสำคัญกับมาร์คพิทบูอ่ะ แสดงกูเจ๋งเนี่ยผมภูมิใจนะ กูไม่ได้กลัวเลยนะวันนั้นผมบอกเลยโอ้โหแม่งกูได้รับเกียรติถึงขนาดแม่ง โดนเชิญตัวไปปรับทัศนวิสัยเลยนะผมไม่ได้ปรับทัศนวิสัยคตินะ ใช่ไหมครับ ผมถือว่านั่นนะผู้มีอำนาจคุณเสียท่าให้ผมแล้วนะ เมื่อก่อนมีใครรู้จักมาร์คที่ไหนล่ะ ใช่ไหมครับ กูไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ คุณผิดคำพูดกับประชาชนอ่ะผมก็ด่าคุณนี่คุณบอกคุณจะทำตามสัญญาไม่ทำตามสัญญากูก็ด่าดิ ใช่ไหม คุณบอกคุณจะคืนความสุขอ่ะ ใช่ไหมแล้ววันนี้ที่คุณมาดำเนินคดีผมเพราะอะไรคุณกลัวผมใช่ไหม คุณคิดว่าคุณจะใช้อำนาจในมือคุณมากลั่นแกล้งผมเหรอ คุณคิดว่ากูจะกลัวไหม ถ้ากลัวกูจะด่ามาจนทุกวันนี้กูด่ามากี่ปีแล้วนะ ใช่ไหมครับ ก็ง่ายที่สุดคือจะให้ผมเป็นพวกก็ทำดีดิผมก็ชมอ่ะ คุณทักษิณผมก็ไม่ได้ด่าเขาทุกเรื่องนี่ ผมบอกเดี๋ยวคุณทักษิณมีเรื่องเดียวที่ผมไม่ชอบคือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน กับเรื่องญาติพี่น้อง การออกกฎหมายเอื้อธุรกิจตัวเอง อันนี้ที่ผมรับไม่ได้ แต่เรื่องความรู้ความสามารถผมไม่เคยว่าว่าท่านทักษิณโง่ไม่เคย ใช่ไหมผมก็บอกคุณทักษิณเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่ฉลาดเก่ง นายกที่จะเก่งในประเทศไทยเจริญอยู่แล้ว